มาแล้วจ้า พี่น้อง คุน้อยหอยศอกมาอีกตามเคยแล้วจ้า คุณสามีกำลังรดน้ำผักหวาน มื้อนี้สิแกงผักหวาน นี่ อันนี้คือป่าผักหวานนะคะ ก็ปลูกมาได้ประมาณ 4 เดือนแล้วค่ะ มันยังน้อยอยู่จ้า มันยังน้อยอยู่ แต่ว่าต้นใหญ่ก็มี ต้นใหญ่ก็มีนี่ มันจะมีอยู่สองสี่ต้น มีอยู่สี่ต้นค่ะ ผักหวาน มีอยู่สี่ต้น เดี๋ยวเราสิมาเก็บผักหวานไปแกงกินยามมื้อเช้า แกงแบบลาวๆ คั้นยานาง ใส่น้ำยานางเด้อจ้า มันต้นหลายปีแล้วต้นนี้ ได้กิน ฮอดขวบฮอดเวลาก็ได้กิน นี่อ่อนๆ เก็บดูๆ แขกไปไทมากะให้เขาเจ้ามาเก็บไปกินจ้า อยากกินก็มาเด้อจ้า เดี๋ยวจะแกงให้กินแซ่บๆ งามๆ พี่น้อง นี่ ทั้งยอดดีด้วยล่ะ นี่ งามเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะ น่ะ งามขนาดเลย เนี่ย เนี่ย พี่นะ พี่นะ อีกอันนี้ นี่ เบิ่งงามงามค่ะพี่น้อง นี่ งามหลาย พุ่นน่ะ โอ้ เดี๋ยวไปแกงแซ่บๆ สู่สามีกินเด้อจ้า งามขนาด โอ้ พี่น้อง เบิ่งต้นเดียว ผักหวานต้นเดียวนี่นี่ ยังอีกสองต้นอยู่ข้างเทิงพู้นน่ะ บักหลายๆ เลยพู้นน่ะ ต้นเดียวนี่นี่พี่น้อง หอยศอกบ่ได้แล้วนี่ มันล้น อวบๆ งามๆ เดี๋ยวสิไปเก็บใบยานาง แล้วก็ตะไคร้ หอมแดง พริกสดตำใส่กัน ข้าวเบือบัดนี้ ข้าวมา ข้าวเหนียว ข้าวมา มาไว้แล้ว เอาไว้เป็นข้าวเบือมาตำใส่กัน โอ้ย แซ่บ แม่ แกงผักหวานนี่แม่กินเนี่ย แซ่บๆ เลย ไปพี่น้อง ไปเอาตะไคร้ ไปเอาใบยานาง นี่แม่งามๆ นี่งามๆ
แบบดีจังเลยนะ
โอ้ย สิแกงผักหวานสู่อีแม่กิน อีแม่ลาวก็เป็นคนภาคกลาง ลาวเป็นคนชัยนาท แต่ว่าลาวก็ฟังภาษาลาวเฮารู้เรื่องอยู่ น่ะ ก็ลาวๆ เขาก็รู้ ก็เลยเว้าแต่ลาว พูดภาษากลางบ้างเป็นบางครั้ง แล้วมันก็ตกลาวคือเก่า พี่น้อง ตะไคร้ เก็บใบยานาง อันนี้บักแข้งบ่ได้ปลูกเด้อ มันเกิดเองธรรมชาติ เฮาก็บำรุงรักษาไว้ ไว้กินเฮา ไป ได้ละ บักแข้ง ไป เบิ่ง ผักหวานงามๆ พี่น้อง สดๆ ใหม่ๆ งามๆ พุ้นน่ะ งามหลาย เออ ผักหวาน อ่ะ นี่ใบยานาง ย่องยานางก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ ย่องยานาง เบิ่ง ผักหวานงามๆ พี่น้อง สดๆ ใหม่ๆ งามๆ พุ้นน่ะ งามหลาย เออ ผักหวาน อ่ะ นี่ใบยานาง ย่องยานางก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ ย่องยานาง จ้ะ ข้าวเฮาก็นึ่งแล้ว เด้ข้าว ข้าวเฮาก็นึ่ง เนี่ย นึ่งข้าว นึ่งข้าวกินกับแกงผักหวานแซ่บๆ ตำข้าวเบือได้อพี่น้อง ซอยตะไคร้ใส่ ตำบัดนี้ ใส่พริกสดจักสองหน่วย เพราะว่ามีผู้เฒ่ากินนำเฮา อย่าเฮ็ดเผ็ดหลาย เฮ็ดพอมีกลิ่นหน่อยๆ ก็พอ
ใช่ วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็ก ไม่ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก สร้างเพื่อเด็กได้เนาะ
น้ำยานางพี่น้อง เทน้ำยานางลงไป แล้วก็ใส่เครื่องที่เฮาตำไว้ เฮาใส่เครื่อง ใส่ไอ้น้ำปลา ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสลงไปแล้ว ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแซ่บๆ เอ้ หม้อเริ่มเดือดละ เริ่มเดือดละ ปุ๊บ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 ละ หม้อใกล้จะเดือดแล้วจ้า หม้อเริ่มเดือดแล้วจ้าพี่น้อง หม้อเริ่มเดือดแล้ว ใส่ผักหวานด้วยจ้า ใส่ผักหวานด้วยจ้า แวบ โอ้ น้ำลายไหลละ น้ำลายไหลละ อีแม่ก็หิวข้าวละ 8 โมงแล้วเนาะ มื้อนี้งานหลายพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ เอาอันนั้นฝาปิดก่อนบัดนี้ ปึ๊บ แกงผักหวานแล้วเฮาก็สิทอดไข่นำพี่น้อง นี่ ทอดไข่ แกงผักหวาน นี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ผักนำเนี่ย ผักเขาบ่อึด ผักเขาน่ะ อยู่ในสวน ใส่ไป หอมแดงนำ เข้มข้น เข้มข้น เจียวใส่กะแซ่บ เจียวให้มันเกรียมๆ แทนกระเทียม เฮาสิบ่ใส่กระเทียม เฮาสิเจียวหอมแดง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวได้กินแม่ แม่หิวข้าวแล้ว แม่หิวข้าวแล้ว แป๊บหนึ่งแม่ ลูกก็ซ่าเนาะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ใส่บักนาว บีบใส่ เสร็จแล้ว รสดี ใส่ไป น้ำปลา ตีบัดนี้ มันสิทอดไข่พี่น้อง สิทอดไข่ ใส่หอมแดง บ่ใส่กระเทียม ได้แล้ว โอ้ หอมจังเลย สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว
หลอกล่อไว้ก่อน
แล้วละจ้า แกงผักหวาน แกงผักหวานไข่เจียว โอ้ย ร้อนๆ เลย ไข่เจียวอยู่ไหน ไข่เจียวอยู่ไหน อยู่นี่ มากินข้าวพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า